บีบจ้า บีบรัด หมูยอจ้า หมูยอโฮมเมด แล้วก็หมุนทางนี้จ้าบัดนี้หมุน หมุน หมุนติ้วติ้วแล้วจ้ะหมุน หมุนแล้วก็หมุนติ้วติ้วจ้ะงามบ่ สีอันนี้ก็บ่นั่นดิพี่น้องคอยก็ได้ ทาน้ำมันคือเก่าเลยจ้า น้ำมันทา ไม่ให้มันติดจ้า ไม่ให้มันติดจ้า ไม่ให้มันติดกระดาษจ้าเฮ้ยจะเหลืออีกได้อีกสองอันอยู่เลยพี่น้อง นี่จะได้อีกสามอันบ่ ช่างดูก่อนนะจ๊ะ ยังจ้ะยังไม่ถึงสอง พอแล้วจ้ะ มาวัดด้วยสายตาจ้ะ ฮีดเข้าไปจ้ะฮีดฮีดให้มันตึงจ้ะ ฮีดให้มันตึงจ้ะ พอตึงแล้วเราก็ หมุนเลยจ้ะตึงแล้วก็หมุนเอาเลยจ้ะ หมุนเลยจ้ะ หมุนเลยจ้ะหมุนเลยหมุนเลยเราก็ พอหมุนมานี้เราก็รัดกำรัดจ้ะ เนียงรัดเลยจ้ะ เนียงรัดเลยจ้ะเนียงรัดเลย เนียงรัดเลยจ้าเนียงรัดให้มันแข็งให้มันแน่นนะจ้ะ โอเคนะจ้าพอเนียงรัดแล้วเราก็หมุนเลยจ้ะคราวนี้ พอรู้เราว่ามันตึงแล้วเราก็หมุนเลยจ้ะ ก็หมุนเลยจ้ะ โอเคจ้ะ หมูยอ ยายวันทอง นี่แหละ แม่วันทองอย่างสีก็นี่มันบ่เป็นน่ะ สีกระดาษนี่บ่ค่อยงามจ้ะพี่น้องเอ้ยผสม ทาอีกคือเก่าจ้ะ ทาน้ำมัน มันจะได้เหลือจากกันพี่น้องเหลือจากกัน เหลืออีก2อันพี่น้องเนาะ อีก2ขีดว่า โอ้ยยังพี่น้อง170เอง โอเคจ้ะ นี่เลยก็เนียนเลยจ้ะเนียนเลย โอ้ยเนื้อแปดจ้ะเนื้อแปดเนื้อแปดเนื้อแปดไม่ได้จ้ะเราต้องออกมาใหม่จ้ะ เนื้อแปดไม่ได้จ้าเราต้องออกมาใหม่จ้าเนื้อแปด โอเค แปดไม่ได้นะจ้าแปดต้องออกมาใหม่จ้า แล้วเราก็กำรัดจ้ะ พอเราเวลาเรารีดเนื้อมันก็จะ ย่นออกมาจ้ะเราต้องกำรัด ยัดเข้าไปจ้ะ เยื่อไปจนมันแน่นเลยจ้ะจนมันแน่น อันนี้สียาวๆแน่พี่น้อง สียาวๆสีเหลืออันเดียวอันสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย อันสุดท้ายแล้วจ้าหมูยอหมูยอโฮมเมดนะจ้า ทาน้ำมันทาน้ำมัน นี่จ้าเหลืออันสุดท้ายติด หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ เอาใส่กับบัถึกเอาใส่กับบัตรงด้วยพี่น้องจ้ะ อันสุดท้ายจ้ะอันสุดท้าย อันสุดท้ายท้ายสุดนะจ๊ะ รีดมาคือเก่าเลยจ้ะรีดมาคือเก่าเลย เนี่ยคอย อันสุดท้ายไม่ได้สร้างหรอกจ้ะเพราะมันเหลือสำนีพอดี คือสิไปถึง2 ขีดดอกอันนี้มันน้อย โอเคจ้าอันสุดท้ายจ้า หมูยอยายวันทอง